สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำ
สายหลังรถอ่ะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้เจ้าของแบรนด์
TTM
TTM ท่อซิ่งนะครับ
ท่อซิ่งครับผม
นี่เอง <laughs> พอดีเลย พี่เขามาแถวนี้นะครับ ก็เลยทักก็จะสั่งท่อมาใส่ยันม่าตัวใหม่ของพี่สันนะครับ ยันม่า150จะเอาทรงไหนดีนะครับ แต่ว่าเลือก
เดี๋ยวดูทรงดูงาน
เดี๋ยวเลือกดูกัน ตอนนี้พี่มีมากี่ชุด
ตอนนี้เนี่ยมันมียิงซ้ายกันนี่ไงที่มันนี่ยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้าลูกค้าสั่ง
อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะเนี่ย
ทรงบอมครับผม
บอมใช่ไหม
บอม
เสียงมันเป็นยังไงครับ
ก็นุ่มครับพี่
เสียงไม่แสบ
ไม่แสบครับนุ่ม
แต่ก็ดังเหมือนกัน
มันดังนุ่มๆพี่จะดังนุ่มๆจะเพราะอ่ะพี่ เดี๋ยวมีคลิปเสียงให้ฟังพี่มีคลิปเสียง
อ๋อครับ <laughs> อันนี้ชุดเท่าไหร่นะพี่นะ
ก็คือเดี๋ยวราคาเดี๋ยวคุยกันนอกหลังไมค์ก็เลยพี่เดี๋ยวเราคุย
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณอันนี้ผมขายอยู่ถ้าราคาขายเลยนะพี่
ครับราคาขาย
อันนี้ผมขายแค่2,400
2,400 เฉพาะท่ออย่างเดียว
ใช่ ก็ใช่ท่ออย่างเดียว
ท่อตัวนี้อ๋อครับ
ใช่ครับท่ออย่างเดียว 2,400ครับผม แต่ถ้าเรื่องการ ถ้าพี่สั่งอย่างเงี้ยฝากพี่รีวิวก็เรื่องราคาก็พิเศษไปนะพิเศษไปแต่คือขายปลีกอะอยู่ประมาณ 2,400ครับ
ครับ ครับครับ ครับ ท้องตลาดก็2,400 บาท แล้วส่งซิ่งนะพี่2 นิ้วประมาณเท่าไหร่
2 นิ้วก็อยู่ประมาณ 1,700 1,800ประมาณนี้
ประมาณ1,700 1,800พร้อมส่งยังครับ
ใช่พร้อมส่ง
อ๋อพร้อมส่งละ
แต่ถ้าอย่างพี่อยู่แค่นี้มันไม่ไกลจากนครสวรรค์จากร้านที่หลานอยู่ไงก็คือก็เสาร์อาทิตย์ก็เดี๋ยวมาส่งถึงมือเลยครับผม
อ๋อ อ๋อมาส่งถึงมือ
ใช่ส่งถึงมือเลยครับผม
โอ้ดีมาก <laughs> วิ่งส่งเองเลย
ครับวิ่งส่งในเสาร์อาทิตย์เพราะวันจันทร์ถึงศุกร์
แล้วไอดีล่ะพี่ประมาณเท่าไหร่ ไอดีแบบคอยางเอาคอยางไปเลยครับ
พอยางตอนนี้ ราคาก็มันอยู่ประมาณ 1,800ประมาณนี้นะ
ประมาณ1,800 เนาะราคาท้องตลาด
ประมาณ 1,800 ครับ1,800
ถ้าสปริงก็ถูกลงมาหน่อยเกาะสปริงครับ
ใช่ครับสปริงก็ถูกประมาณนี้ครับแต่ผมส่งอย่างส่งให้ลูกค้าบางทีจังหวัดไกลๆก็2,050 บาท
ครับ
ครับคอยางครับผม
ครับ
แต่ไปเป็นงานสแตนเลสนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น powder coat ยิงทรายก็ราคาก็จะอีกอย่าง
ครับ ครับครับ ครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
ใช่ครับก็เพิ่มขึ้นอีก
ก็ลองทักหาที่เพจ มีเพจไหมพี่
เพจไม่ได้ทำครับผมจะทำที่ Facebook อย่างเดียวครับผม
Facebook ของพิมพ์ไปยังไงอ่ะ
นี่ครับผมเดี๋ยว
THANAW.
ให้สติ๊กเกอร์ไว้ครับพี่สติ๊กเกอร์
อ๋อเดี๋ยวสติ๊กเกอร์เบอร์โทรนะ
ใช่ครับ
TTM เดี๋ยวต้องมีเพจด้วยนะ เพราะว่า สะดวกต่อการค้าขายครับ
แต่เพจคือเพจลูกค้าไม่ค่อยเข้าดูดิพี่ส่วนมากจะดู เพราะร้านผมก็เพิ่งจะเริ่มทำไม่เท่าไหร่พี่คือปกติผมทำท่อรถยนต์อยู่พี่คือทำท่อ
ครับ อ๋อปกติทำท่อรถลนอยู่ครับ
ใช่แล้วมีเพื่อนแนะนำเข้าไปก็เลย
ครับ
ลองมาทำกันดูครับพี่ครับเนี่ย
ครับถ้ายัง50ทำได้ปะเนี่ย เนี่ย
ตัวนี้ ต้องดู
หรือว่ายัง
ต้องไปดูแบบแต่ยังไม่เคยทำครับพี่
อ๋อแต่ยังไม่เคยครับ
ครับ
กำลังเล็งท่อนั่งขับอยู่
อัน
อ๋อ
นี้จะเป็นยิงทรายครับพี่แต่ทรงเดียวกันครับจะเป็นงานยิงทรายครับพี่ งานยิงทรายใช่ครับพี่
อ๋อ นี่เบอร์โทร TTM ท่อซิ่ง 090 นับ258 2938 รอยเชื่อมอันนี้คือคนหรือว่า
คนครับ
อ๋อเดินออโต้ครับหรือว่า
เดินใช่ครับเดิน auto ครับผมแต่ผมจะมีงานดัด CNC นะผมก็คือเดี๋ยวผมจะทำงาน
อืม
CNC คือจะไม่มีรอยเชื่อมก็คือตอนนี้เดี๋ยวจะลองเครื่อง
ครับ ครับ
อาจจะทำให้พี่แล้วก็มาให้พี่ลองก็ได้ให้ฝากรีวิวสักหน่อยก็ได้ครับผมครับ
ครับครับ ได้ครับ แล้วถ้ายิงทรายถ้าอย่างอันเนี้ยเพิ่มไปประมาณเท่าไหร่ทางงานยิงทราย
ไอเอ้ยไม่ใช่ไอตัวนี้เราเดี๋ยวพี่ไอตัวนี้เมื่อกี้น่าจะบอกราคาผิดไปนะไอตัวนี้อยู่ยิงทรายแล้วขายอยู่2,000 2,500นะตัวนี้นะ 2,500
อ๋อยิงทรายแล้ว2,500อันนี้ก็ถูกลงมาอีก
ใช่ครับ อันนี้ก็ประมาณ2,300 2,400 ใช่ประมาณนี้พี่ครับ2,300 2,400
2,300 ประมาณอืม
ครับพี่ครับ
โอ้สวยนะครับเป็นคอเลต
ครับคอเลตครับ
นะเป็นเหล็ก
ครับกันเหล็ก
ครับ แต่ไอดีไม่มีมาสักใบเลย
ID มีแต่ ID ยันม่า
ได้ขอดูหน่อยขอดูเป็นแนวทางแต่ว่าอู่นี่อยู่ที่ไหนเลยนะพี่อยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่กรุงเทพอยู่ปทุมครับผม
อยู่ปทุมเลยใช่ไหม น้ำท่วมไหมพี่
แต่เวลา ลูกน้องทำเสร็จจะให้ลูกน้องส่งมาที่นครสวรรค์ไงผมไม่เคย
อ่าครับครับเพราะว่าแถวนี้ค่อนข้างใช้เยอะ
อ๋อครับพี่
<laughs>
อันนี้เป็นของลูกค้าที่ผมจะไปยิงทรายแล้วก็พ่น powder coat ไงตัวนี้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ลูกค้าแกสั่งไปแล้วนี้แกเหมือนแบบว่าจะไปแกใส่แบบมันคับแกก็เลยทำหัวเสียหัวอะไรเนี้ยผมจะเอาไปยิงทรายแต่มันก็คือเป็นงานตัวงานใหม่เนี่ยพี่
มันฟิต อืม ครับ
ไปยิงทรายจะไปยิงทรายพ่น powder coat ไง
ไอ้พัตโคดพัตโคดอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่รู้จักนะ
เดี๋ยวผมส่งให้
<laughs> ครับ
ดูนะครับพี่
<laughs> มันเป็นสีใช่ไหมหรือว่า
และตรงนี้ผมจะเป็น อะไรนะเป็นไอ้นี้จะพ่นตัวนี้ไอ้อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วคือตัวนี้จะทำเป็นคือให้มันทนความร้อนอะ ceramic coat ไง
เซรามิกแล้วมันจะเป็นสีอะไรครับ
ก็แล้วแต่เราจะสั่งไงพี่พี่จะสั่งสีก็ทำได้ทุกสี12สีพี่
เหรอ
ก็คือ
สีแดงสีม่วงสีเขียวมีหมด
ได้หมดครับผม
เอ้ยเขาท่าดีอ่ะผม
เดี๋ยวผมจะทำเป็นเซราคือตรงนี้จะให้มันทนความร้อนคือจะไม่ให้มันแดงก็คือจะเป็น ceramic coat แต่พอมาปลายเนี่ยอย่างท่อไอเสียปลายเนี่ยเราก็จะเป็น
อืม อืม ได้
powder coat
ครับอ๋อ
ก็ คือยิงทรายล้างก่อนแล้วก็จะพ่น
ครับ
powder coat แต่ตรงเนี้ยเป็นเซรามิกก็คือให้มันทนความร้อนคือไม่ให้แดง
อืม ครับสมมติว่าสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าตลอดไปเลย
ใช่แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกก็คือตรงนี้ฟ้าก็ได้ตรงนี้จะเอาเป็น
เหรอ
two-tone ก็ได้
ไอเครื่องอีโก้งเนี่ยมันไฟทะลุท่อไปเลยนะพี่มันจะทนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้พี่ทนได้ครับผม
โอ้โหสุดยอด
เป็นเซรามิกไงพี่ แต่ราคาคือเรายังไม่ได้ตั้งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองทำแล้วก็อาจจะมาให้พี่
อ๋อ
ใส่เลยแล้วก็ให้พี่ก็คือ
ครับ อืม
present งานให้ก่อนนะครับพี่
ครับถ้าเกิดว่ามันใช้แล้วมันไม่ดำมันไม่อะไรราคามันจะสูงหน่อยมันก็ผมก็เลือกเอานะเพราะว่าผมมาใช้แป๊บเดียวพวกนี้แป๊บเดียวก็ดำแล้วอะครับ
ใช่ครับใช่ เหลืองใช่ครับนี่ถ้าเกิดแบบเนี้ยพี่ลองใส่ได้เลยคืออันนี้ที่ผมยิงมาก็ไม่เป็นไรนะพี่ก็จะเป็นตรงนี้เหลืองๆหน่อยพี่แต่ตรงที่ยิงทรายเนี่ยก็มันจะยิงทรายแบบนี้ก่อนแล้วก็จะมี
อืม ครับ อืม อืม
ceramic coat ทับอีกที
ครับ อืม
ยิงทรายพี่จะเอาสีอะไรจะเอาสีม่วงสีแดงก็แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
เออเขาท่าดีเหมือนกันนะครับ
ผมจะมาให้เปิดตัวให้ลอง
สมมติเอ้ยเดี๋ยวนี้ยังแถวไอเดี๋ยวนี้ยังไม่มีใครทำหรอกมั้งเพราะผมยังไม่เคยเจออ่ะ
ไม่มียังไม่มี
อืม สีทนความร้อน
ใช่ครับเพราะปกติถ้าเป็นงานเลสเราทั่วไปที่ร้านทั่วไปอู่ทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างช่างอะไรนะอยู่แถวนครสวรรค์นะบางคนช่างน็อตใช่ไหมเขาก็จะเป็นคอเลสแต่ก็คือพอใช้ไปปุ๊บท่อพวกข้อไงปุ๊บก็เหลืองหมดใช่ไหม
ครับ อืม จะยังไงมันก็เหลืองอยู่ดีครับครับ
ก็ขึ้นเหลืองหมดใช่ครับขึ้นเหลืองอยู่ดีครับขึ้นเหลืองหมด
อืม วันเดียวมันก็เหลืองแล้วต่อให้ยิงทรายมาก็เอาไม่อยู่
ครับ
ยิงทรายมาก็เหลืองเหมือนกัน
แต่นี่ของผมคือที่ลูกค้าสั่งไปพี่ไม่เป็นไรไม่รู้มันอาจจะเกี่ยวกับที่การยิงด้วยนะผมว่านะแต่ละที่มันน่าจะไม่เหมือนกันนะพี่
มันเป็นยังไงครับ
คือของผมมันไม่เหลืองไงมันไม่แดงไงพี่เนี่ย
เหรอ
ครับมันก็เนี่ยมันก็จะเห็นแต่รอยเชื่อมอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ที่ลูกค้าสั่งไปนะครับ
ครับ โอ้น่าลอง
วันนั้นเราก็วันนั้นผมไปร้านพี่สันเพชรอ่ะก่อนหนึ่งวันแล้ววันที่สองรู้สึกว่าพี่จะไปถ่ายคลิปอยู่
ครับ ใช่ครับ
ผมเอา ID ไปให้เขาครับผม
อืม นี่แหละเห็นเจ้าของอู่ทำแล้ว
เราไปก่อนนะ
<laughs> ที่ไปขายอยู่ที่สันเพชรมีปลายอะไรด้วยใช่ป่ะ
เราไปก่อน ใช่ปลายใดครับปลายใด
มีปลายได้ที่ว่า500ถ้าขายเท่าไหร่นะ
แต่ปลายอันนั้นน่ะคือปลายนั้นมันเป็นลูกค้าที่สั่งกับเราแล้วก็บอกไปรุ่นไปผิดพี่บอกรุ่นไปผิดปุ๊บ
อืมอืม อืม
ทีนี้ ทางร้านพี่สันเพชรอะเขา สนใจเขาเลยโทรหาผมผมก็เลยเข้าไปหาเขาปรากฏว่าคือเขาไม่ได้เอาตรงนั้นหรอกก็คือเขาถามว่าขายไหมอันนี้ผมก็เลยขายให้เขาไปเลย
ครับ อืม อ่า ครับ ครับเออเอออ๋อ
ก็เลยขายให้เขาไป1,800นะก็คือ
ครับ ครับผมอ่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ไว้ก่อน เบอร์โทรก็090นะครับ258 2938 Facebook ก็ชื่อตามนี้นะครับ ธนวัฒน์ ศรีอะไรนะ
ตี
ตี ตีสังอ๋อนี่นะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ <laughs> ผมแข็งแรงแต่คำแม่ <laughs> โอเคเดี๋ยว เอาคันนี้เนาะ
ได้
เดี๋ยว
คุยรายละเอียดว่าจะเอาตรงไหน
คอยฟังเสียง กับยันม่าตัวนี้ครับเดี๋ยวสั่งพี่เขาไว้แล้ว โอเคครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ